สวัสดีเหมือนเช่นเคยครับ FC ทุกท่าน มื้อนี้บ้านสามโคกเฮานะครับ สิพามาจุดบั้งไฟกันมื้อนี้ หลังจากที่มื้อวานนี่มาแห่บั้งไฟรอบหมู่บ้านกันเสร็จสรรพเรียบร้อย มื้อนี้จุดบั้งไฟครับ มื้อนี้จุดบั้งไฟบูชา ชาวบ้านนาขามเพิ่นมีบั้งไฟแสนบั้งหนึ่งเนาะ กำลังมัดหางอยู่ ช่วงนี้มัดหางมัดหยังเรียบร้อยก็สิเอาฮูเอาน้ำอย่างเรียบร้อยพุ้นละ ใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะ ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่พาท่านผู้ชมทุกท่านมาเบิ่งบั้งไฟใหญ่กันมื้อนี้ หาเบิ่งได้ยากเนาะ บ่มีสู่หมู่บ้านเด้ บ้านสิใหญ่ๆ แน่ก็ค่อยสิมีดอกบั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน ซุมื้อนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงมหาดไทยก็บ่ค่อยปล่อยโอกาสให้มีปานใดเนาะ มันเกิดอันตราย มื้อนี้จุดบั้งไฟบูชา บั้งไฟคุ้ม บั้งไฟบูชาก็สิบ่สองสามบั้งอยู่ว่า หาไปละบั้งหนึ่งละ โอ้ จวดจาดขึ้นไปละ ค่าฮ่มไม้เนาะ บ่เห็นซ้ำหม่องตอนมันขึ้นทางฟ้า แต่เท่านี้ละ เห็นจุดอยู่ฐานขึ้นไปนี่ก็เอาละ ทางเจ้าของบั้งไฟก็กำลังเอาฮูเอาน้ำอยู่ ขุดฮูใช้เวลาโดนเติบพุ้นละ ช่วงมื้อเช้านี้เนาะ ช่วงตักบาตรจังหัน ช่วงจ้ำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็มาขอขมา ขอเจ้าที่เจ้าทาง บูชาบั้งไฟอยู่ฐานบั้งไฟนี่ ที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นประเพณีเด้ของชุมชนคนอีสาน ก่อนที่จุดบั้งไฟนี่ก็ต้องมีการมาขอก่อนเด้ ทำพิธีซะก่อน เอาช่วงนี้ก็จะจอมาห้อมกันเข้ามาละหน้าที่รุ่นระทึกจอเข้ามาทุกคณะ คณะกรรมการ เตรียมพร้อมเรียบร้อย เช็คฟืนเช็คไฟเช็คไม้กัน สมมาพอควรแล้วบั้งไฟพร้อมไปเนาะบั้งไฟนี่เนาะ เอาถ้าพร้อมแล้วก็เอาขึ้นหานเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เอาจอเข้ามาทุกคณะละท่านผู้ชม บั้งไฟเตรียมขึ้นหานขึ้นเวทีกันเรียบร้อยละ คงอีกบ่โดนเนาะ ก็จะได้มาลุ้นบั้งไฟแสนกัน ที่นาขาม เอาพอดีช่วงเวลาบั้งไฟใหญ่ขึ้นห้านเนาะ คณะกรรมการชุมชนเพิ่นก็จะเอิ้นประธานเด้เอิ้น ท่านนายก บุญศรีผู้เนาะขึ้นเวทีหมอลำซิ่งพูนอยู่ในวัดเนาะ จะขึ้นเปิดบั้งไฟวันเถาะ ช่วงนี้ขึ้นไปเตรียมตัวเว้านั่นเว้านี่เล่นทาไปตัว พอบั้งไฟเตรียมพร้อมแล้วก็จะนับ1 2 3กันเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณนั้น เอ้า ก็คงอีกบ่โดนเนาะ เพราะว่า บั้งไฟก็ขึ้นหานละกำลังเตรียมมัดทางมัดหยังจักหน่อยก็ได้คือจะได้จุดกันละ ช่วงนี้เพิ่นได้จุดบั้งไฟคุ้มบั้งไฟบูชาบั้งไฟคุ้มก่อนจักบั้งหนึ่งว่าซั่นเอามาลุ้นกัน
ของสุริยาพร้อมบ่ ขอให้โชคดีครับสุริยาบับ 1 2 3ไปครับไป ไปครับสุริยา สุริยาบาเบอร์
โอ้มาขึ้นดีแต่บั้งไฟบูชาไหม เกี่ยวของน้องของน้องอยู่เทิงผุนลงเป็นบ่น้อบาดนี้เนาะ ขึ้นเที่ยงไปแล้วก็ไปโค้งหน้าโค้งหลัง เลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างหั่นซั่วสิเบิดมือเนาะ โอ้ฝีมือขนาดเฮ็ดบั้งไฟก็ได้ บั้งไฟบูชานะบั้งไฟคุ้มผ่านไปอีกละ หนึ่งบั้ง
สุริยาบาเบอร์
180 190 มันอีก101
190ผ่านครับรุ่นอีก100 วิของสุริยา
สังเกตทั้งอีเกิ้งนะ
สังเกตดูพระจันทร์ครับพระ
เอาละครับในที่สุด วินาทีที่เรารอคอยก็มาถึงกัน เรียบร้อย มาลุ้นกันครับวันนี้มาลุ้นกันละ ที่ตื่นเต้นกำลังจะเริ่มขึ้นละจะจุดบั้งไฟแสนกันที่บ้านนาขามตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ในปีพ.ศ. 2568มาลุ้นกันครับทุกคน ว่ามันจะออกมาแบบใดจะขึ้นดีขึ้นบ่ดีแบบใดก็มาเบิ่งกันมาลุ้นไปนำกันครับ
ไป ครับไปตะวันไป บังไฟแสนนะครับ ไปตะวันช่วงปลาย ตะวัน ช่วงเข้าครับไปจนเจียวครับไปแสน เข้าฝั่งกลุ่มเมฆไปครับบังแสน เข้าฝั่งกลุ่มเมฆไป ออกมาครับต้องไป ลากผ่านออกมามันยังไม่หมด ดูเด้อพี่น้อง เงียนดู เป็น
ตกไหนสูตกไหน
ดูด้วยครับ เน้นๆดูกันทุกคน ในบริเวณวัดเด้อ เอาปัดออกไปกลางทุ่งนาเด้อปูเด้อ ปัดออกไปกลางทุ่งนา เป็นลักษณะหางหักช่วงต้นบั้งครับบั้งไฟแสนออกไปทุ่งนาแล้วล่ะ ลักษณะหักช่วงต้น ขาดแล้วครับบั้งไฟแสน หาง
เอาบั้งไฟลงขี้ดินแล้วเฮาก็สิไปอาดลาดคือกันละครับ พ้อกันคลิปใหม่
ครับ
คลิปนี้ไปก็เด้อทุกคน ไฟหางขาด สวัสดีครับ